สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศครับ พูดถึงธนาคารอิสลาม ขาดทุนทุกปีละครับ ตั้งแต่เปิดมาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไม่มีปีไหนที่จะได้กำไรเลยครับ แต่รัฐบาลต้องไปสนับสนุน ปีละหมื่นหมื่นกว่าล้านครับ เพราะว่ากระทรวงการคลังสนับสนุนอยู่ พูดถึงที่ผ่านมานะครับ ทุกวันนี้คงจะไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าอธิบดีกระทรวงการคลังเออ น่าจะเป็นท่านนายกนะครับ ที่ผ่านมานี่ก็สนับสนุนเขา ไม่รู้เขาวิปริตหรือเปล่าครับข้าราชการที่ผ่านมา ทำไมต้องไปยกความดีความชอบให้กับอิสลาม นายธนาคารคืออะไรครับเอาเอาพวกโต๊ะอิหมัมคอนเซปต์ฮิญาบมาเป็นนายธนาคาร และเอามัสยิดเป็นธนาคาร เขาจะมีความรู้ด้านการเงินที่ไหนล่ะครับ วันๆสอนแต่ศาสนา เขาจบมาจากสถาบันการเงินที่ไหน ขาดทุนทุกปี เวลามากู้ก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ชาวไทยพุทธเวลาจะไปกู้เงินก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ได้ยากลำบากครับ แต่ทำไมอิสลามถึงได้มีอภิสิทธิ์ชนเหนือคนไทยพุทธทั่วประเทศทำไมต้องไปยกย่องเขาอย่างนั้น คนไทยพุทธยังลำบากอีกเยอะแหละครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วที่ธนาคารอิสลามเปิดมา ไม่เคยปีไหนที่จะ ได้กำไรเลยไปขาดทุนทุกปี เปิดมาสมัยนายกทุกวันนี้ต้องอยู่ในโรงพยาบาลแหละครับ แต่ไม่รู้ใครผมไม่รู้ เปิดมาทำไมทำไมต้องไปให้สิทธิ์พวกนี้ เขาจบจากสถาบันการเงินเหรอทนายธนาคารนะที่เป็นโต๊ะอิหมัมเป็นคอนเซปต์ฮิญาบ ที่สอนแต่ศาสนาแต่เอามาบริหารเงินมันจะรอดหรือครับ แล้ว ประชาชนชาวไทยพุทธทั่วประเทศมีหกสิบกว่าล้านไม่ได้ประโยชน์ เงินก็เข้ากองเข้าพวก อ่ารัฐเอ่อเข้า อิสลามกลาง คนนี้เข้ากลุ่มของเขา ไม่มีกระจายมาถึงประชาชนชาวไทยพุทธไม่ได้ประโยชน์ครับ แต่เงินนะส่วนมากที่เก็บออกไปคือภาษีประชาชนชาวไทยพุทธทั่วประเทศ ทำไมต้องเอาไปละเลงละลายกับไอ้พวกธนาคารพวกนี้ทำไมต้องไปอุ้มล่ะครับเขามีประโยชน์ตรงไหน มันวิปริตทางจิตหรือว่าวิปริตทางอ่าระบบ ผมอยากถามที่ผ่านๆมานะครับข้าราชการที่ผ่านมาที่เกษียณอายุแล้ว แต่ยุคใหม่นี่ขอให้ท่านคิดนะครับว่าที่ท่านทำมาน่าทำบาปให้กับประเทศชาติมามากแล้ว ตอนนี้ต้องทำดีแล้วครับ ต้องคิดเป็น นะพวกเรา ประชาชนมองท่านอยู่